สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูชิลๆนะคะ หนวดหมึกกรอบ หนวดปลาหมึกทอดกรอบค่ะ ติดตามชมไปพร้อมๆกันว่าน่าสนใจน่าชิม อย่างไรต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
Mandor F
ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ วันนี้กลับมาอยู่ในช่วงของ Enjoy Eating กันอยู่แล้วนะคะ กลับมาอยู่ในช่วงของ Enjoy Eating นะคะ วันนี้ เหมือนเดิมอยู่บ้าน Stay Home Stay Safe นะคะ หาเมนูแปลกๆมานำเสนอ วันนี้ไปตลาดมา ไปเดินเจอสัตว์ใหญ่นะคะ ที่ว่าคืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ช้างแน่นอน วันนี้ไปได้ปลาหมึกยักษ์มาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูปลาหมึกทอดกรอบนะคะ เห็นหนวดแล้วอดไม่ได้นะคะ จะแบ่งไว้เป็น2ส่วนอีก1ส่วน ในส่วนของปลาหมึกตรงนี้เราจะเอา ใส่เก็บไว้ทาโกยากิวันนี้ยังตามหาปลาโอไม่ได้นะคะ ในส่วนของส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ แม่บ้านใช้แป้งทอดกรอบธรรมดา เพิ่มเข้าไปเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ต้องการให้เขาแข็งกรอบแข็งนานนะคะ ในส่วนของส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะ มีเกลือค่ะ พริกไทยดำนะคะ เกลือพริกไทยดำมาคู่กันและผงปรุงรสนะคะ มีแป้งเท่านั้นเอง เดี๋ยวแม่บ้านจะใช้น้ำเย็นจัดตอนผสมแป้ง แม่บ้านใช้แป้งทอดกรอบอยู่2ส่วน แป้งข้าวเจ้าอยู่1ส่วนนะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ เป็นน้ำเย็นจัดจะดีมาก จะทำให้แป้งกรอบได้นานนะคะ วันนี้แม่บ้านขอใช้เพียงแค่ส้อมกวนก็พอ ไม่เหนียวมากข้นมากนะคะ กะไว้ประมาณในสัดส่วนที่บอกแล้วน้ำประมาณ1ถ้วยนะคะ กวนแป้งเหมือนเจียวไข่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำในช่วงของหนวด ภาษาอังกฤษเรียกว่า tentacle นะคะ หนวดปลาหมึก เอาไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตัดสักครึ่งหนึ่งเนาะ เผื่อเขาหดค่ะ แม่บ้านตัดกันไปได้เป็นท่อนๆนะคะ เผื่อเขาหดแล้วก็โรยแป้งลงไปในถาดแบบนี้นะคะ พยายามจะให้เขาแห้งก่อนที่เราจะไปชุบทอดอีกหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนกันเลยนะคะ ตอนนี้ แป้งของเรากวนต่ออีกนิดนึง น้ำมันของเราแม่บ้านว่าน่าจะร้อนได้แล้ว แม่บ้านขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างแล้ว แบบนี้นะคะ ใส่ไปทีละชิ้นล่ะค่ะ ปลาหมึกที่เราซื้อมาวันนี้เขาเรียกว่าออกโตพุส กิโลอยู่ประมาณละ 17 เหรียญกว่านะคะ ถือว่าคุ้มค่ะ เป็นมื้อกินเล่นจริงๆ ตามอัธยาศัย ใครชอบผัดปลาหมึกก็ผัด ใครชอบต้มชอบย่างก็ทำตามใจนะคะ แต่วันนี้แม่บ้านจะทำแบบทอดค่ะ เอากันให้เต็มกระทะเลย วันนี้แม่บ้านจะพาทำสูตรของ ร้านอาหารจีนที่แม่บ้าน ไปทานมานะคะ ไม่ได้ขโมยสูตรค่ะ ครูพักลักจำนะคะ ไปกินมาเทสรสชาติ ตอนนี้น่าจะพอทำให้ใกล้เคียงได้ เดี๋ยวรอดูตอนท้ายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทอดกันไปได้สักพักนะคะ เริ่มจะร้อนกันแล้ว ยังกลับไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับด้านได้แล้วเดี๋ยวเราจะฟลิปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟลิปกันกลับหน้ากลับหลังกันนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เอาให้กันจนกรอบเลยนะคะ ทิ้งไว้ในนี้ ทำต่อกันเลยนะคะ ประมาณนี้ ปลาหมึกจะต้องแห้งนะคะ ก่อนแล้วถึงจะไปชุบกับ แป้งข้นๆแบบนี้ค่ะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ แป้งต้องเหนียวแบบนี้เลย ทำกันให้เต็มกระทะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ประมาณนี้นะคะ เต็มละ แบบนี้เดี๋ยว ในน้ำมันที่ร้อนเราจะเจียวกระเทียมกันนะคะ แม่บ้านขอแค่คั่วให้เหลืองหอมเท่านั้น ในส่วนของปลาหมึกเราเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ประมาณ เอาแต่กระเทียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่หนวดปลาหมึกของเราลงไปค่ะ โรยด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ กระทะหนักไปหน่อยเขย่าไม่ขึ้น นะคะ ให้หอมกระเทียมกันหน่อยค่ะ มีรสชาติกันแล้ว ขอใส่ด้วยต้นหอมซอยค่ะ เอาตามสะดวกเลยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นเจอกันช่วงพร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จกันแล้วนะคะ กับหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอดของเราวันนี้แม่บ้านเสิร์ฟพร้อมน้ำพริกเผานะคะ กับ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ กับน้ำจิ้มไก่นะคะ ไปชิม ช่วงพร้อมเสิร์ฟ เสร็จกันแล้วนะคะ กับหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอดของเราวันนี้เสิร์ฟพร้อม2น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่และซอสพริกเผาค่ะ เชิญชิมค่ะ กรอบนะคะ แป้งของเราที่ผสมวันนี้กรอบค่ะ และรับรองว่ากรอบนานเลยนะคะ ใครชอบผักอะไรก็เหน็บแนมกันไปกินเล่นกินจริงตามอัธยาศัยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
Very crispy. The tentacles are very good. It tastes like the same as the restaurant we went to.
เย่ก่อนหน้านี้เราไปกินที่ภัตตาคารจีนมานะคะ Stay home stay safe ไม่ต้องไปไหนแล้ว อิ่มอร่อยอยู่กับบ้านค่ะ กับเมนูง่ายๆวันนี้หนวดปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอตัวไป enjoy กับหนวดปลาหมึกก่อนค่ะ บ๊ายบาย ช่วงเก็บตก
ชอบช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์แค่ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ยากไม่ง่ายกับเมนูหนวดหมึกกรอบในวันนี้นะคะ จะกินเล่นกินจริงก็แล้วแต่อัธยาศัยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ เพื่อให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ